พ่อเฮ็ดหยังนั่นน่ะ คือตากแดดคนเดียวแท้ ใช้ ใช้งานพ่อครับให้มัดท้ายให้ครับมาอุดหนุนทีวีของ Samsung หกสิบห้า นิ้วนะครับไปใช้งานของตัวเองครับที่ร้านลักอิเล็กทรอนิกส์อำเภอสตึกครับผม ไหนๆมาแล้วก็เดี๋ยว รีวิวครับผมร้านนะครับแล้วก็ power เผื่อมีพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับต้องการหาหรือว่าอยากขายออกนะครับก็ ทักหาน้องผมได้เด้อ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ครับเบอร์นี้ครับเบอร์นี้เบอร์เดียวครับลักอิเล็กทรอนิกส์อำเภอสตึกครับอ่ะมาลักสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่บองดํานะครับผม <laughs> ก็ วันนี้ก็มี อ่าสินค้าเข้าก็มาเรื่อยๆนะครับก็
อืม
พอดีพี่มาก็มาอุดหนุนก็ทำคลิปไปด้วยไปแล้วกันนะครับ
เอ้ย ก็อุดหนุนน้องไปครับนุ่นทีวีนุ่นพ่อกำลังมัดให้อยู่นะ
ครับ ทีวี <laughs> ครับ
มันใหญ่มันใส่รถเก๋งไปลำบากเอ้าเริ่มตัวไหนดี
สายลากหญ้า
รากหญ้ามา
อ่ะลากหญ้า
มา
ทาดา ตัวนี้สี่ช่องใหม่ใช้งานได้ปกติเอฟเฟกต์ออกนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่มีข้อแคก พันเดียว
พันเดียวครับอ่าราคาหนึ่งพันบาทครับ
ครับหนึ่งพันบาท ครับผม ร้านผมไม่มีปลายทางนะครับ บางคนโทรมามีปลายทางไหม
ไม่ต้องกลัวครับมีตัวตนครับผมนะฮะ
<laughs> ครับ ไม่ได้เก็บปลายทางต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ครับ
ครับผมอ่าต้องขออภัยเรื่องปลายทางด้วยเอามาตัวไหนอีก
ก็มีอ่าไมโครเทคเข้าใหม่ครับ ตัวนี้เข้าใหม่
อ๋ออ่ะ
ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมลองแล้วนะครับ
อ่ะฮะ
ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทครับผมใครที่เป็นสาวกของ
ครับผม
Microtech หรือกำลังหาอยู่ครับตัวรุ่น
ใช่ ครับ พันห้าพันห้าดี
เนี่ยตัวนี้ครับ
ครับพันห้าดีใช่ครับ
จัดไป
ตัวนี้ใครหาอยู่
อ่ะ มาเราไปตัวไหนต่อ
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เออ
อ่ะนี่
เฮ้ยโบ๊ทก็ยังอยู่นะ
โบทเหลืออยู่โบทวันนั้นก็รับงาน <laughs> ใช่ใช่อันนี้มาใหม่ครับเอกซาว
เอาไปรับงานวันนั้นใช่ไหม มา อีกซาวครับ
ครับ ก็ราคานะครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท อันนี้ก็เครื่องเดิมๆนะครับสภาพสวยๆเลย
อืม เอาดูใกล้ๆครับผม
นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องครับสภาพสวยครับ มีอยู่สองแท่นเอกซา
สองแท่นนะครับผม
ครับ ใครหาอยู่
ตัว E เก้าพัน ใช่ไหม
ครับ อันนี้ วี แอล เข้าใหม่ครับ
วี แอล มาใหม่หนึ่งตัว
ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับผม
ใช่ครับ มีมัดตาราง
โบ๊ทราคาเท่าไหร่เอาบอกอีกรอบหนึ่ง
โบ๊ทสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเท่ากัน
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยมา ซีเอช
ใช่ครับ
เอ็ม
ซี เอส เอ็ม ตัว เก้าพันห้า สองหมื่นเจ็ดพัน ไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ตัวรุ่น ห้าพัน หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าครับผมอ่ะ
ใช่ครับนะแล้วก็
แสดงว่า เก้าพันห้าร้อย เหลือสอง
เหลือเหลือสามอีกตัวหนึ่งผมเก็บไว้ให้ลูกค้าแล้ว
อ๋ออ๋อ ของลูกค้าเอาไปคืออยู่นู่นแต่ตรงนี้เหลือทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ อันนี้คือขายได้
แล้วไม่ไม่ปล่อยมิกนี่ก่อนเหรอไปทางไหนก่อน
ครับ มันต้องอ้อมไปนู่น <laughs> power ครับ
อ่าโอเคมา โอ้เข้ามาอีกแล้ว
สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ
เข้ามาอีกแล้วเข้าเยอะจริงๆเลยนะ
เดิมๆ อันนี้
ตัวเอ็น พี อี
เดิมๆก็สภาพไม่สวยเนาะ แต่ผมก็ตีมาสูงไม่เป็นไรนะครับ ผมขาย แปดพัน เนาะ
แปดพันครับผม
ครับผม สภาพไม่สวย
อืม
ครับ ไฟนี้ไม่ติดนะ ไฟไฟเวลาเปิดมันจะ on นะครับสีน้ำเงินแต่ถ้าให้ผมทำก็คิดค่าอะไรตามจริงแต่เครื่องเดิมครับผม
อืม อืม เครื่องเดิมโอเคเอามา
ใช่ครับ แล้วก็จะมีตัว เอ เค
มาตัวนี้
เข้าใหม่ ตัวนี้ เอ เค เข้าใหม่สี่ channel สภาพสวยครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม
ครับ แล้วก็มี mix mix ตัวนี้เป็นของ Pro Eurotech อันนี้ลองแล้วนะครับใช้งานได้ปกติครับตัวนี้ผมขายอยู่ สามพันเก้าร้อย
สามพันเก้าร้อยบาท
ใช้ได้ปกติเลยนะครับตัวนี้มีมีเอฟเฟกต์แล้วก็ ยู เอส บี บลูทูธได้นะครับต้องแจ้งอาจารย์ก่อนบางท่านไม่รู้เนาะ
อืม อืม ครับผม
แล้วก็จะมีของ อะไรนี่แคปล่าบอกแคปหยังแคปหมู
อืม เนี่ย
อะ
ยี่ห้อนี้เอา
ครับนั่นแหละ
เอาบางทีผมก็อ่านผิดเหมือนกันนะ
<laughs> อันนี้ เออนั่นเลยครับอันนี้ใช้งานได้ปกติอันนี้หกช่องใหม่
อืม
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ผมขาย สองพันเก้าร้อย บาท
สองพันเก้าร้อยบาทจ้าเอาใครหาอยู่ครับ
ครับ สองพันเก้าร้อย อ่ะใครหาอยู่ครับจัดเลยแล้วก็จะมี
มา
power ครับเข้าใหม่
มา
power เข้าใหม่
เยอะแยะครับผม power
เป็นตัวนี้ครับที่เข้าใหม่
โฮนิกบ่
โฮนิกโฮนิกเจ็ดพัน
สองแท่น
ครับสองแท่นแท่นละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
วิสายโฮนิกนะครับจัดเลยนี่สวยด้วย
ครับ รอบนี้มาแต่ ขับสิบแปดโหดๆได้เลยนะครับ
อืม
ที่ที่มา
โอ้สวยมากเลย
อันนี้มีใครหาไหมพี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตัวไหน
เนี่ยมัน stage box ยังไม่ได้ใช้งานเลยลูกค้าซื้อมามือหนึ่ง
เศษบล็อก
นี่ครับ
อืม
ติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเลยครับยาวประมาณสามสิบเมตร
มือหนึ่งนะลูกค้าลูกค้าซื้อมามือหนึ่งยังไม่ได้ใช้
ซื้อมามือหนึ่งใช่ ใช่ครับ ก็ ห้าพันห้าร้อย ครับนี่
ห้าพันห้า
ครับเอาไปเลย
ยาวสามสิบเมตรใช่ไหม
ใช่ครับยาวสามสิบเมตรนี่ครับหัวยังไม่ได้ใช้เลยครับ
อืม
นี่
เออนี่ยังใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลย
ยังสวยกิบเลยครับยังไม่ได้ใช้งานเลย ใครหานะจัดเลยครับพี่น้อง แล้วก็จะมี
ตัวไหนอีก
NEXON โอ้เอาตัวนี้ก่อน
มา
นี่ตัวนี้ ดอก อ่านี่นี่สไปเดอร์มันไอ้เขาเรียกสะดือมันหลุด
สะดือหลุด
แต่ดังนะครับ อันนี้หนึ่งดอก
อ่า
อันนี้สองดอกอันนี้ขาดไม่ดังเลย
อันนี้ขาด
ครับไม่ดังเลยอ่ะคู่นี้ผมให้ คู่นี้ผมขาย สองพัน
คู่นี้สองพันนะ
ครับ สองดอกเนี่ยตกดอกละพันเนี่ย
วิ เออเอา
แล้วก็จะมีนี่นี่
ขานี้
คานี้ คานี้คานี้อึ๊บ นี่ครับ
อุ้ยหน้าดอกสวยเถอะวะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่คานี้เหมือนกัน แต่โครงเป็นแบบนี้
อ๋อนี่คนละโครง
อ่ะ ขายเป็นคู่เลยนะครับ
เอาคู่คู่เท่าไหร่อ่ะคู่นี้
อันนี้ผมให้คู่ อันนี้เดิมทั้งสอง อันนี้ให้คู่ สองพันนะ
คู่ละสองพัน
ตกดอกละพัน ครับ
ตกอันนี้ก็ตกดอกละพันอันนี้ก็ตกดอกละพันแต่ไปซ่อมเอาเอง
ใช่ ครับ ซ่อมเอาเองสายช่างแล้วก็มี
เออ
NEXON
NEXON กี่ดอกนี่
NEXON เหลืออยู่ประมาณ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ประมาณยี่สิบกว่าดอกมั้งเห็นน้องมันเอาไปซ่อนไว้ไหนไม่รู้
เออเอา
อ่ะนี่ครับ
NEXON ครับผม
สภาพ ก็เดิมๆสวยๆอย่างนี้ก็ขาย สามพันห้าร้อย ครับ
อันนี้ไว้เท่าไหร่
หัวสี่ครับ
ไว้สี่ครับผม
ใช่ครับ NEXON สภาพงามๆเลย
เออ
นะครับ ใครหาอยู่
โอ้สวยมากเลย
สวยครับ
อันนี้หงายตัวนี้ให้เขาดูหน่อย
ตัวนี้ก็ได้ นี่
สภาพแจ่มๆครับผม
ครับ
นี่
ก็มาเรียกมาเอานะครับมีแบบมีเดิมบ้างเบียดบ้างก็ขายตามราคาแต่ตัวตัวไหนดอกเดิมก็
อืม
ขาย สามพันห้าร้อย
ดอกเดิม สามพันห้าร้อย
ดอกขาดก็ขายอยู่ สองพัน
อืม
ครับดอกเบียดก็อยู่ อ่าดอกเบียดก็ สองพัน
อืม
อืมมาเรียกเอาเลย
เอา
นะครับ
มีหลายดอกอยู่ครับผมนะฮะ
แหลม
แหลมมา
ตองแปด นี่ครับ
ของอบอ้อม
อบอ้อมอ่าของปลาอบอ้อม
อ่านี่ครับ
อ่ะคู่นี้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทครับผม
ครับเจ็ดร้อยบาท
เออเอา
คู่นี้เจ็ดร้อยแล้วก็จะมี ไอ เอกซาว นี่ครับเอกซาว
ไปได้มากี่ใบ
ได้มาสองครับลูกค้าเอามาขายให้สองใบ
สองใบนะ
ครับตัวนี้จะเป็นใส่แหลม
เสียงกลาง
ตองแปด แล้วก็ดอกสิบสองนิ้วตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ
อืม
ตะแกรงปั๊มแล้วก็ข้างในมี network แหลมของเอกซาวเลย
อืม
นะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ ที่หลบฝนนะครับสเปคคอนลูกปืนนี่แหละนะ สลักมัน
อืม
ใบละพันห้า
ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับใบละหนึ่งพันอ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาท
มีอยู่สองใบเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ มาบางคน เอฟ ซี พี่บอง蚓น่าจะมีคนเล่นมันรถบรรทุกแหละมา
เออเอา
กันชนเมกาครับย้ำหมุดให้แล้ว ใครหาอยู่นะครับอันนี้คือเก่าจากญี่ปุ่นแล้วก็มาย้ำหมุดที่ไทยนะครับ
อืม
สวยนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู นี่ครับพลิกก็นี่สวยเลย เลี่ยมๆอย่างนี้เอาไปในราคาอยู่ หมื่นสามพันห้าร้อย บาท
หมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ใช่ครับคันนี่สวยครับถ้าเอาไปใส่เมกาสวยเลยตัวนี้
เอาเครื่องปั่นเอา
อันนี้ไว้รับงานงาน
ไว้ทำงานเอง
งานเช่า ก็ วันนั้นผมทำชิปโละไปอย่างวะตัวนี้ อ่ะทำใหม่ก็แล้วกัน เมเจอร์สิบสองใบขายเหมาฝาหายบ้างเป็นบางใบ ขายเหมาใบละ สองพันห้าร้อย
ใบละ สองพันห้าร้อย ขายเมานะ
ครับขายเหมาไปเลยถ้าแยกก็
ตัวเมเจอร์สิบแปดนิ้วใช่ไหม
ใช่ครับแยกก็แพงครับแยกก็ใบละ สามพันห้าร้อย
มีทั้งหมดกี่ใบเอานับให้เขาก่อน
สิบ สิบสองใบ
เหลือสิบสองใบครับ
สอง สี่หกแปดสิบสิบสอง
สิบสองใบนี่รับงานได้เลยนะครับผม
ใช่นี่แต่นี่อยู่ครบก็เรียกอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อยู่ครบ
ใบละ สองพันห้าร้อย
อยู่ครบทุกใบ
อืม
แต่ฝามีหายบ้างนะครับ มีหายไม้หายประมาณ สองสาม ใบ
อืม
ก็ตีรวมแล้ว
ตีเหมาไป ตีใหม่สิบสิบสิบสองใบก็ตกเป็นใบละ
เอาเลย
สองพันห้าร้อย
ใช่
บาทถูกไหม
ใช่ครับ ก็มีอะไรเข้าอีก <laughs> มันก็หมดแล้วมีประมาณนี้นะก็มีประมาณนี้ครับ
ตู้ก็เหลือน้อยแล้วนี่
ครับตู้เหลือน้อยก็ยังหาของยังไม่ค่อยได้ครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ยังรับงานกันอยู่ หมดอย่างเนาะ นี่ตัวนี้ที่ลูกค้าเอาครับวางไว้นี่
อ๋อนี่ ซี เอ็มที่ลูกค้าจองอะ
ครับ อันนี้ก็ผมก็ยังสองจิตสองใจอยู่
อันนี้ เสียงกลางนี่
เสียงกลางปามี่ใบละสามพันตู้เปล่า
ใบละสามพันนะ
ครับตู้เปล่า
มีทั้งหมดกี่ใบ
สิบสี่ใบครับ
สิบสี่ใบ
ใช่ครับสิบสี่ใบก็สวยครับ ตัวนี้สวย
เอา ใครหาอยู่หรืออยากได้แบบนี้เอาไปไปหาดอกใส่เองครับผม
ใครหา จัดเลย ครับวอเทคก็มีเหลืออยู่
เหลือเหลือกี่
หกเจ็ดใบนี่แหละครับ
วอเทคนะสิบแปดนิ้ว
ครับก็ถ้าเป็นดอกโรงงานเลยนะครับ ก็ใบละหมื่นสองพันแต่ถ้า
ถ้าเป็นดอกโรงงานใบละหมื่นสองพัน
ครับแต่ถ้าเป็นดอกของผมร้อยห้าที่ผมขึ้นรถแห่ก็ หมื่น หมื่นแปดพันบาท ครับใช่ถ้าเป็นดอกของผมน่ะดอกไอ้ร้อยห้า
หมื่น
อันนี้ยังเป็นดอกดอกของผมยัดอยู่ยัดอยู่ในนี้อยู่
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าลูกค้าจะเอาดอกเดิมก็ ใส่ตัวนั้นแหละที่เราถอดที่ผมถอดใช่ร้อยสี่ใช่
ไว้ซีเลยที่ที่เราถอดนะ
ก็ขายหมื่นสอง
หมื่นสองแล้วถ้าเป็นดอกของเราขายเท่าไหร่
หมื่นแปดครับ
หมื่นแปดร้อย
หมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพัน
ใช่ครับ นี่ใครหาอยู่ครับ
เอออ่ะ
มาฟังเสียงได้
โอเค
<laughs> ครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่บองดำนะครับที่อุดหนุนแล้วก็ ก็ มีคนเริ่มรู้จักกับผมเยอะนะครับแล้วก็ทั้งขายเครื่องเสียงแล้วก็รถแห่ที่ที่ติดต่อกันเข้ามาก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่เมตตานะครับจ้างรถแห่ผมไปเล่นนะครับก็
อืม อืม
ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยก็แล้วกันครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมฝากร้านน้องชายผมไว้ด้วยแล้วกันครับร้านลักอิเล็กทรอนิกส์อำเภอสตึกครับพี่น้องครับผมอยากได้อะไรก็มาเลือกมาดูมาเอาหรือไม่ก็ เบอร์โทรนะครับทักเฟซเฟซก็รักพิเศษศักดิ์ครับผมภาษาอังกฤษเด้อ เนี่ยฮะ เยอะแยะเลยครับผมสำหรับสินค้ามือสองมือหนึ่งมือหนึ่งก็มีทุกอย่างครับผมมือหนึ่งนี่ ของมือหนึ่งทั้งนั้นนะครับนะอยากได้อะไรก็ทักกริงกลางเข้ามาแล้วกันครับผมแล้วก็ฝากรถแห่น้องชายผมด้วยครับรถแห่ลักอิเล็กทรอนิกส์ครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ครับ